ตอนนี้เรามาเก็บใบลำดวนนะครับ
เออโอ้กล่องนี่
บอกว่าท่านเคยเห็นหน่วยมันอยู่ไหน
ลงมา
สามสิบห้า
ดูทางนี้หน่อย
กิ่งลำดวนกิ่งลำดวน
ลำดวนนวลหอม
ลำดวนนวลหอม
จะเก็บอย่าง
เออเอาเอา
จะเก็บอย่างมีความสุขนะคะ นับจากใบที่สามลงมา เออเอาไปเลยนับจากใบที่สามลงมา
เวลามัน
เดี๋ยวไปเลยนับจากใบที่สามลงมา
ไม่เป็นไร
เล่าเลยคุณหมอ
เอารวมรวม
ดวนลำดวนลำดวน
เอารวมรวมแล้วนักเรียนนักเรียน
มามาขยับมาเด้อมาเด้อ
อย่าเร็วๆนักเรียนอย่าเร็วๆแน่
เออเราจะเลย
มาทางนี้หน่อยนะคะ ทางนี้ทางนี้
ลอย
มาเด้อมาเด้อ
วัน
หนึ่งสอง
ยืนสลอเสเลยอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเย้
เอาดอกดอกดอกลำดวนดอกลำดวน
แบบไหน
ดอกลำดวน
ตูม
สวยค่ะ
อ่ะไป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 แวะโฮมสเตย์หน่อยไหม
ได้ดอก
อ่าได้ตรงนี้
นั่งนั่งนั่งใกล้ๆคุณหมอ
ก็ได้เนาะ
คือ
ไปถึงห้องน้ำน้องโอ้ตั้งจ้า
เอาใหม่ดีแล้ว
เอาไปดีแล้วก็ได้
ไปดูห้องพัก
ไปดูห้องพักแล้วแปดสิบเอ็ด
แต่สิบเอ็ดโอ้
แปดสิบสองยา
โอ้ยเราเนี่ยในหกสิบเอ็ดหกสิบสองขอนั่นเป็นแปดสิบเลย
จังไดไก่กินที่แม่งเด้อ
หมอ
ลูกหลานเด้อ
มึงมึงติดเที่ยวพันมึงจะแปดเอ็ดมันแม่นแล้ว
ลูกชายหมู่กันหมอไปก่อนแล้ว
โอ้ยเป็นจังคุณเอออยู่เนาะ
เออ
เขาคิดเท่าไหร่เขาคิดห้องเท่าไหร่
ผมผมไม่ทราบครับ
ในเวลาแขกมาพักเขาคิดประมาณเท่าไหร่
ต้องต้องถามคุณตันสิริ
เอาเอาเอาพวกเราขึ้นมายืนเรียงกันแล้วเราจะได้ถ่ายให้เห็นให้เห็นน้ำค่ะ
อ๋อ
สวยวิวน้ำ
โอ้ยผมปลูกแล้วแมงกินหมด ตัวนี้เป็นองุ่นนะครับ ที่โฮมสเตย์ดวนใหญ่นะครับ หมู่ที่หนึ่งครับ ตอนนี้คุณหมอสมคิดนะครับ อาจารย์ไป
สวัสดี
อ่านี่ มาจากห้วยทับทันนะครับตรงดิ่งมาเลย โอ้มีวิวมีหน้องให้พร้อมย่างดีเนาะ ว่าไม่ธรรมดาได้นี่
เร็วเร็วเร็ว
เห็นไหมเห็นหมดไหม
จริงๆเลย
หนึ่งสองสาม
เออดอกลำดวน
สองสาม บา
บานเอาบานหน่อยบานหน่อย
เอาค่อยๆบานน้องทานค่อยๆบานเอาใหม่อย่ามือชี้เจเดไม่ได้เอาหนึ่งสองสามค่อยๆบาน เลิกนะเลิกนะนี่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 ไม่เอา
ไม่เอานะเอาบาน
แต่ก่อนก็
นี่ไม่ตามไปใช่ไหมตรงนี้เราแยกขึ้นไป
เปิดได้เวลาเขาตั้งเมืองเอามามาฟังครูก่อน
ตัวนี้ตัวนี้คือจะเป็นเป็นรอบเมืองนะเนี่ยเป็นหนองรอบเมือง
ไหนกลุ่มเราอยู่ไหนกลุ่มเรา
ที่ อ่ารอบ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 หมู่บ้าน
เธอเธอจะหาใคร
มันจะรอบเลย
คนนึง
ฝั่งนี้มันจะเป็นคูเมือง
โอเคเครื่องหมายบวกบวกเสร็จแล้วขึ้นเห็นไหม มีคำว่า ด้านตำแหน่ง location กดปุ๊บ กดกด อ่ะกดไปแล้วแชร์แชร์ แชร์ ปึ๊บอ่าขึ้นมาแล้ว พอขึ้นมาแล้ว
ที่ห้องละเท่าไหร่โฮมสเตย์
เนี่ยกดอันนี้พอมันขึ้นแล้วกดอันนี้
อ๋ออยู่อยู่ อยู่นี่ไอ้สามร้อยสามร้อยห้าสิบ
เอากดไปอันนี้สาม
สามร้อยคืนปกติสามร้อยค่าแอร์สามร้อยห้าสิบ
ต่อไปกดสามจุด
เฉพาะห้องหรือว่า
ไม่เฉพาะค่าห้องอย่างเดียว
ถ้าถ้า
อาหารนี่หัวละ
สามจุดข้างล่าง
ค่ะ
แล้วก็กดไปที่ แอปแอปแอป
ร้อยหนึ่งคือต่อ
เห็นไหม
ค่ะ
แอปนี่นี่นี่แอป
ไม่มี
อ่ะเข้ามายังแอปภาพถ่ายดาวเทียมเห็นไหมนี่
เพิ่มเริ่มใช่ไหม
ที่ที่เราทำก่อนอยู่ที่หมู่ที่สิบหกตัวนี้หมู่หนึ่งกำลังเริ่ม
นะคะ แล้วเราจะรู้เลยว่า
เข้าไปก่อน
เขาไปก่อนแล้วครับ
ที่เนี่ยนะ เห็นไหมเป็นเมืองโบราณมันมีสี่เหลี่ยม
สี่ห้าปีนู่นแหละ
อันนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมค่ะ แล้วขณะที่เรายืนอยู่เนี่ยเราเรายืนอยู่ตรงนี้
จังหวัดศรีสะเกษ
ค่ะ คือจะทำเลยค่ะเขียนว่าธนาคารลำดวน เพราะว่าเราต้องขยายอะ เพราะถ้าเราทำชาได้เยอะเนี่ย มันจะต้องใช้
รอบน้องปลูกให้เต็มเลย
อ่าปลูกรอบหนองเลย
นะ
ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
รอบ รอบน้องปลูกให้เต็มหมดเลย
นะปลูก
ใช่ใช่มาโอ้นี่นี่นี่
ใช่ค่ะ ให้ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเลยว่า
ค่ะค่ะโอ้คุณจะเข้า
นี่คือดง
เดี๋ยวนี้เขามา ปาจิมมา
เอ่อ green belt green belt เราเรียกว่า
มาเด้อ
belt tourism คือเราเราสร้าง
พี่หยิบลงมาพี่
สวนผัก ลำดวน รอบสระน้ำ
อ่ะนะคะ หนึ่งสอง
อ่าประเภทพี่พี่ประเภ ท
เอาเอา
หกสิบเอ็ด
หนึ
หกสิบสามยั่งแจ๋ว
งสองสาม
บ้าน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 
อ่าสวยค่ะ
เอาลำดวนตูม
ตู
ตูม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  ต่อไปลำดวนบาน
อ่า
เราจะยิ่งใหญ่ใหญ่ใหญ่เฮ้
เอ๊
อ่าไปไปคั่วไปคั่วชาไปคั่วชาได้ค่ะ
ไป ชาลำดว นชาลำดวน
มาแบ่งมาฝั่งนี้หน่อยค่ะ ฝั่งนี้
อ่ามามาเร็วมาฝั่งนี้เลยค่ะ
เยิบค่ะเยิบเยิบเยิบอ่าเยิบเยิบเยิบ
ไปนั่งนั่งนั่งลงไปนั่ง
อ่ะค่ะหนึ่งสองมองกล้องค่ะหนึ่งสองสาม หนึ่งสอง ลำดวนค่ะ
ลำดวนตูม
หนึ่งสองโอเคค่ะ
ลำดวนบาน
สวยค่ะ
คุณหมอแชร์เด้อคุณหมอเข้ากลุ่มไลน์แชร์เด้อ ทีมดอกลำดวน
เอาครับ ลำดวนตูม ลำดวนบาน เฮ้
โอ้ย